รอบรู้รอบด้านการเกษตร ส้มโอ เป็นไม้ผลเศรษฐกิจที่มีศักยภาพในการส่งออก และเป็นที่ต้องการของตลาดต่างประเทศ เนื่องจากเป็นไม้ผลที่มีรสชาติดี กลิ่นหอม และมีคุณค่าทางโภชนาการสูง รอบรู้รอบด้านการเกษตร การปฏิบัติและดูแลรักษาส้มโอ ในระยะพัฒนาผลและการเก็บเกี่ยว ส้มโอมีคุณสมบัติที่ดีที่ไม่มีในผลไม้อื่น คือมีอายุการเก็บรักษาหลังการเก็บเกี่ยวนาน อีกทั้งยังมีเปลือกหนา แต่ผิวสัมผัสอ่อนนุ่ม ทนทานต่อการขนส่งได้ในระยะทางไกล โดยเฉพาะการขนส่งไปยังตลาดต่างประเทศ สำหรับแนวทางการปฏิบัติและดูแลรักษา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของผลส้มโอ ในระยะพัฒนาผลและการเก็บเกี่ยว มีดังนี้ ส้มโอในระยะพัฒนาผล หลังจากส้มโอติดผลควรให้น้ำเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอ และงดให้น้ำในช่วงที่มีฝนตกชุก และพ่นสารคอปเปอร์ออกซีคลอไรด์หรือคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์เพื่อป้องกันโรคแคนเกอร์ ใส่ปุ๋ยเคมี เช่น สูตร 13 0 46 หรือปุ๋ยสูตรเสมอ ในอัตรา 25-30 กรัม ผสมกับน้ำ 20 ลิตร และผสมธาตุอาหารรอง เช่น แมกนีเซียม แคลเซียม เพื่อป้องกันก้นผลแตก ปลิดผลที่มีรูปร่างบิดเบี้ยว ผิดปกติ หรือมีรอยโรคและแมลงออก รวมทั้งผลที่ติดกันเป็นพวง ให้ปลิดออกเหลือช่อละ1ผล หรือไม่เกิน2ผล หากพบเพลี้ยหอยหรือเพลี้ยแป้งเกิน 20% ป้องกันกำจัดโดยพ่นด้วยสารคลอไพริฟอส 30 มิลลิลิตร ผสมปิโตรเลียมสเปรย์ออยล์ 30 มิลลิลิตร และน้ำ 20 ลิตร พ่น 2 ครั้งห่างกัน 7 วัน หลังพ่นสารเคมี 1 วัน ห่อผลด้วยถุงกระดาษเคลือบไขจนกว่าจะเก็บเกี่ยว สำหรับการเก็บเกี่ยวส้มโอ มีระยะเก็บเกี่ยวที่เหมาะสม เมื่อส้มโอมีอายุประมาณ 5-6 เดือน หลังจากติดผล หากห่อผลด้วยถุงกระดาษเคลือบไข ต้องเปิดถุงก่อนการเก็บเกี่ยว 10-15 วัน งดการพ่นสารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชที่มีฤทธิ์ตกค้างนาน และอย่าให้น้ำต้นส้มโอมากเกินไป เพื่อส้มโอมีรสชาติดีและเนื้อไม่ฉ่ำน้ำมากเกินไป ใช้กรรไกรตัดก้านขั้วผล และมีถุงผ้ารองรับเพื่อป้องกันผลหล่นหรือกระแทกพื้น เกิดบาดแผลที่ผล ส้มโอที่เก็บเกี่ยวแล้วควรใส่ในภาชนะที่แห้ง สะอาด และควรวางไว้ในร่ม ทั้งนี้เกษตรกรควรให้ความสำคัญกับการคัดขนาดและคุณภาพผลผลิตส้มโอ ตามความต้องการของผู้บริโภค เพื่อให้สามารถแข่งขันในตลาดได้